อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ เกิดเมื่อวันที่ 14 มีนาคม ค.ศ. ศาลา 1879 ที่เมืองอูม อัม รัฐเวือทอเทมแบคอ ประเทศเยอรมนี และเสียชีวิตเมื่อวันที่ 18 เมษายน ค.ศ. ศาลา 1955 ที่เมืองพรินสตัน รัฐนิวเจอร์ซีย์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ชีวิตในวัยเด็ก ไอน์สไตน์เกิดในครอบครัวชาวยิวชนชั้นกลาง พ่อชื่อเฮอร์มัน ไอน์สไตน์ทำธุรกิจไฟฟ้าแม่ชื่อเปาลินโค ตอนเด็กเขาเป็นเด็กเงียบไม่ค่อยพูด และพูดช้ากว่าเด็กทั่วไปทำให้พ่อแม่กังวล เริ่มสนใจคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ตั้งแต่อายุประมาณ 10 ปีหลังจากอ่านหนังสือวิทยาศาสตร์ที่ลุงให้ การศึกษา เรียนมัธยมในเยอรมนีและต่อมาได้เข้าเรียนที่ Swiss Federal Polytechnic ที่เมืองซูริกสวิตเซอร์แลนด์ จบการศึกษาด้านการสอนคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ในปี 1900 แต่หางานสอนหนังสือไม่ได้ ได้ทำงานที่สำนักงานสิทธิบัตรสวิสที่เบิร์นซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เขาใช้พัฒนาทฤษฎีสำคัญต่างๆ ผลงานสำคัญ ปีแห่งปาฏิหาริย์ Annus Mirabilis ปี 1905 ในปีนี้ไอน์สไตน์ตีพิมพ์บทความ 4 ชิ้นสำคัญซึ่งเปลี่ยนแปลงวงการฟิสิกส์โลก ได้แก่ 1. ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษ Special Relativity เสนอว่ากฎของฟิสิกส์ใช้ได้เหมือนกันในทุกกรอบอ้างอิง และความเร็วแสงคงที่เสมอ สมการดัง E เท่ากับ max ยกกำลังสอง 2. การเคลื่อนที่แบบบราวเนียน สนับสนุนแนวคิดเรื่องการมีอยู่ของอะตอม 3. ปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริก พิสูจน์ว่าแสงมีคุณสมบัติเป็นอนุภาค โฟตอน ไม่ใช่แค่คลื่นได้รับรางวัลโนเบลปี 1921 4. ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป General Relativity เผยแพร่ในปี 1915 อธิบายแรงโน้มถ่วงว่าเป็นผลของความโค้งของปริภูมิเวลา Space Time จากมวลของวัตถุ ได้รับการยืนยันในปี 1919 เมื่อเกิดสุริยุปราคานักดาราศาสตร์ยืนยันว่าแสงดาวถูกดวงอาทิตย์บิดเบี้ยวจริงตามที่ทฤษฎีคาดไว้ ชีวิตในช่วงหลัง ไอน์สไตน์ลี้ภัยจากเยอรมนีในปี 1933 หลังฮิตเลอร์ขึ้นสู่อำนาจและย้ายไปเป็นอาจารย์ที่ Institute for Advanced Study เมืองพรินสตัน สหรัฐอเมริกา เขาเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อสันติภาพ ต่อต้านสงครามและลัทธินาซี ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเขาเคยร่วมลงนามในจดหมายถึงประธานาธิบดี รูสเวลต์แนะนำให้พิจารณาโครงการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ โครงการแมนฮัตตัน แม้ภายหลังจะรู้สึกเสียใจก็ตาม ตลอดชีวิตเขาไม่เคยเชื่อในกลศาสตร์ควอนตัมแบบสมบูรณ์ โดยกล่าวว่า พระเจ้าไม่ทอดลูกเต๋า God does not play dice การเสียชีวิต ไอน์สไตน์เสียชีวิตด้วยเส้นเลือดแดงใหญ่ในช่องท้องแตกในปี 1955 รวมอายุได้ 76 ปี ก่อนเสียชีวิตเขาขอไม่ให้จัดพิธีศพใหญ่โตและขอให้เผาร่างแล้วโปรยขี้เถ้าอย่างเงียบๆ มรดกทางวิทยาศาสตร์ เป็นสัญลักษณ์ของอัจฉริยะ งานของเขาวางรากฐานให้กับฟิสิกส์ยุคใหม่ ได้รับการยกย่องเป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์